สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูรถขุด หรือว่าไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะครับ ขุดลอกอ่างเก็บน้ำขยายครับขยาย kobelco SK200-SM หรือว่า YN15 ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโฉมที่ค่าตัวไม่แรงครับนะ ถ้าเทียบกับ Mark 10 Mark 10 ก็จะมีทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะไฟนะดูบั้นท้ายน้อง ตัวนี้ SM จะไม่มีนะครับ แล้วกล้องหลัง จะดูดน้ำมันแบบออโต้ที่ตัดสวิตช์นะครับ ประมาณ 4 อย่างนี่แหละนะ ก็นอกนั้นก็ถ้าเป็น Mark 10 ก็ท็อปสุด แต่ว่าเรื่องปั๊มเรื่องเครื่องอะไรเหมือนกับ Mark 10 เลยครับนะ น้ำหนักก็พอๆกันนะครับ 21 ตันครึ่ง ช่วงล่างก็เหมือนกันครับ เฟรมตัว X แท็ก 80 roller 7 carrier 2 การ์ดข้างละตัว 0.93 ลูกบาศก์เมตรทำกี่เหมือนกันครับ แต่ค่าตัวจะถูกกว่า โอ้หลายแสนเลย ก็ชื่นชอบก็จัดไปครับแล้วแต่นะ ได้ทั้ง Mark 10 ได้ทั้ง SM ได้หมดครับ มีเสียงครางนิดๆนะ K7V โอ้ยอมรับแกตักเต็มอุ้มดีมากคนขับนะ ดูดิ ลงเต็มอุ้มเลย ฟันจะหมดแล้วครับ ฟันหมดแล้ว โอ้ถ้าได้ฟันใหม่เนี่ย อร่อยแน่ครับ ดูฟันแหลม ตัวเดินก็ขยาบ้าครับ อ๋อ มาเลยมาเลย6 ล้อครับ6 ล้อวิ่งกัน3 คัน6 ล้อมันจะคล่องกว่า10 ล้อครับว่าวิ่งใกล้ๆ ประหยัดนะครับเชื้อเพลิงประหยัด มีความเร็วสูง อะไรหนัก หลักๆก็ มาจากญี่ปุ่นครับ แต่ว่าโรงงานอยู่ที่ เมืองไทยนี่แหละ นะครับโรงประกอบอยู่เมืองไทย ที่ระยองครับ ปัจจุบัน104รุ่น11นะก็ มีใช้เยอะครับนะ ถือว่าซื้อกันเยอะสำหรับเซียนรถขุดหรือว่านักเลงรถขุดแล้วก็ SM นะครับแล้วก็Mark 10นะ สิ่งที่เห็นอยู่ข้างบนไม้ไผ่ที่เขางอหรือว่าดัด ก็เวลาโยกย้ายเข้าหมู่บ้าน ไฟฟ้าบ้านเราก็จะอยู่บน ไม่อยู่บนดินไม่อยู่ใต้ดินนะครับแล้วต่างประเทศส่วนใหญ่จะอยู่ใต้ดิน นี่อยู่บนดินก็จะ มันจะโดนครับ แรงต่ำนะ จะโดนครับ โดนรถอาจจะสายไฟขาดได้ก็แต่ว่าถ้ามีไม้ไผ่มันก็จะรูดไปเลยครับนะ รูดไม่ต้องมีคนไปจับอยู่ข้างบนนะครับ ใช้ได้ครับนะสูตรนี้ ชั่วโมงบินน่าจะ ประมาณ 6,000 ครับ เจ็บคอครับเจ็บคอ คันคอซะด้วยโอ้โห เครื่องยนต์ก็ฮีโน่นะพี่น้องรู้กัน เป็นรถขุดที่ค่อนข้างจะถือว่าเป็นรถตลาดอีกค่ายหนึ่งครับ kobelco ซื้อมาขายคล่องครับ ใช้ไปอยากขายก็ ไม่มีปัญหา ส่วนอะไรก็มี ศูนย์อริยะนี่โอ้ประมาณ32ทั่วประเทศนะครับ ถือว่าโอเคกันนะ โอ้ แซะกันเอาไว้แซะเอาไว้แซะครับ สนใจก็สอบถามได้ครับ 0982723752 โอ้ เดี๋ยวต้องขอตัวก่อนพี่น้อง รถดำ เป็นช่วงๆครับหายนะ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าไม่มีรถดำก็ไม่สนุก รถขุดก็จะจอดรอครับ รถดำทั้งหมด 4 คันนะครับ4 คัน ไม่ทันน้องไม่ทัน ต้องจอดรอนะครับ ส่วนบุมกับอาร์มก็จะหนาปึกครับนะ หนากว่ารุ่น 8 ครับ เรื่องสลักมาเสริมความแข็งแกร่งแล้วก็ แข็งแกร่งกว่ารุ่น 8 ครับนะถ้าเทียบกัน แล้วก็รุ่นนี้จะประหยัดเชื้อเพลิง 16% กันนะครับถือว่าประหยัดกว่ารุ่น 8 อีกนะ แต่ความแรงความเร็ว ความนุ่มความนิ่มยัง ถือว่าพัฒนาขึ้นมาอีกครับ สี่ตักออกสี่ตักออกครับ ส่วนการ ดูแลนะพี่น้องก็ไม่ยากครับนะดูแลรถขุด เรื่องความสะอาด ถือว่าสำคัญนะครับ แล้วก็ ถ้ารถใหม่ก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้ารถเก่าก็เรื่อง การถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะ ถ่ายน้ำมันตัวเดินน้ำมันโป๊ะสวิงนะครับทุกๆ 1,000 ชั่วโมงก็ ตัวเดินกับโป๊ะสวิงครับอาจจะใช้เบอร์ แต่รถเก่าก็เราใช้ เบอร์ 90 เบอร์ 140 นะครับก็ได้นะครับรถใหม่ๆก็130เอ้ย30ก็ใช้30ทุกๆ500 ชั่วโมงก็จะถ่าย น้ำมันเครื่องครับนะ ก็หา น้ำมันเครื่องก็ลองดูเอาที่มาตรฐานนะครับใช้ได้ นะครับ ก็ว่ากันไป แล้วก็เรื่องอัดจระบีครับนะ อัดจระบี อุ้งกีกับสลักนี่นะ กับปลายอาร์มนะครับนะ ก็ ถ้าเสียงดังด้วยต้องอัดเช้าครับนะ ตอนทำงานต้องตรวจสอบครับ หรือถ้าอัดเย็นบางคนอัดเย็นไว้เลย เช้าไม่ต้องอัดไม่ต้องเปื้อน ส่วนเอวไม่ต้องครับอยู่ในช่วง PM ก็ช่างเขาจะมาอัดทีละ500 ชั่วโมงก็จะมาอัดให้ครับ ถ้ารถเก่าถ้าอัดเยอะเดี๋ยวซีลแตก ถ้ารถเก่าก็ต้องดูแล้วครับ เรื่องความร้อน เรื่องน้ำ เราใช้น้ำหล่อเย็นดีๆหน่อยครับ น้ำมันเครื่องต้องใช้ของดีของแพงเลยนะพี่น้อง อย่างเช่น R3 R4 อะไรพวกนี้ใช้ได้ครับ นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาครับนะ ส่วนกรองก็เป่านะครับ เป่ากรองอากาศเป่าบ่อยๆ ก็ดี ช่วงหน้าฝนก็สัก 3 วัน แล้วดูว่ามีฝุ่นไหมเนาะนะครับ 3 วันที 4 วันครั้ง แต่หน้าแล้งก็วันเว้นวันเลย หรือเป่าทุกวัน มันมีสเปรย์อยู่แล้วครับนะ แล้วก็เรื่องการเดนน้ำออกครับ เพราะว่าถังเชื้อเพลิงยังเป็นเหล็กอยู่ ก็อาจจะมีไอน้ำครับ เวลาเช้าให้เดนออกเนาะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยทำกันครับ เดนออกสักนิดหนึ่ง เพราะน้ำจะอยู่ข้างล่าง น้ำมันจะอยู่ข้างบน ก็เดนออกนะครับ ก็เป็นห่วงเรื่องหัวฉีดนะครับ เรื่องหัวฉีด ก็มีประมาณแค่นี้ครับ การรักษารถ ก็ขึ้นอยู่คนขับนะ ถ้าใส่ใจก็ รถก็จะใหม่เสมอครับ เอา สนใจ kobelco ก็อริยะจัดให้พี่น้อง ใกล้บ้านท่านไปดูไปชมได้ หรือว่าสอบถามชาติ เจริญทรัพย์ได้ครับ 0982723752 หรือว่าเข้าไปดู YouTube หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ปรึกษาได้ ปรึกษาได้ทุกเรื่องพี่น้อง ยกเว้นเรื่องเงิน ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ